สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาอยู่กันที่เครื่องมือในหมวดที่ สิบสาม ลำดับที่ สาม นะครับนั่นก็คือ Smudge Tool นะครับ เราเปิดไฟล์ภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเอา Sample All Layer ออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราทำการ Copy นะครับ Copy หรือ Ctrl J ก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูนะครับ น้องอย่าตกใจนะครับ ดูภาพนะครับ จะค่อยๆมีการเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้นะครับ น้องเห็นใช่ไหมครับ หน้าที่ของ Smudge Tool นะครับ ก็จะทำการเคลื่อนย้ายพิกเซลนะครับ ให้เคลื่อนออกไปนะครับ ตามแนวที่เราได้ทำการ ส่งไปนะครับ นี่เราทำการปัดไป เหมือนเราเอานิ้วปัดนะครับปัด สีที่เราได้ทำการ วาดไปแล้วนะครับลักษณะนั้นนะครับ ก็จะเกิดการ เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายของ พิกเซลนะครับ อันนี้ เครื่องกำลังทำการคำนวณอยู่นะครับ น้องจะเห็น การเปลี่ยนแปลงของภาพนะครับ จะค่อยๆ เคลื่อนไปทีละนิดนะครับ มองดูก็อาจจะหลอนๆหน่อยนะครับ นี่ครับ น้องเห็นใช่ไหมครับ การเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแบบนี้นะครับ มันทำให้เรารู้สึก หลอนไปได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ภาพค่อยๆยืดนะครับ ยืดตัวออกนะครับ อย่างเชื่องช้านะครับ ยิ่งช้ายิ่งหลอนนะครับ นี่นะครับ ดูสัดส่วนนะครับ จะเริ่มมีการ ดิสทอร์ตนะครับ เริ่มยืดออกนะครับทีละนิดนะครับ ตอนนี้เรา ถ้าจำตั้งแต่ต้นฉบับแรกได้นะครับ ตอนนี้ ภาพจะเกิดการยืดนะครับ ยืดออกไปทีละนิด ทีละนิดนะครับ ตอนนี้ก็ ไปไกลแล้วครับไป ไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ชัดๆนะครับ ว่า Smudge Tool นะครับ ได้ทำอะไรกับภาพนี้ไปบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะใกล้เคียงแล้วครับ ถือว่าไปไกลมากแล้วนะครับ ตั้งแต่บอกอย่างที่บอกแรกนะครับ น้องๆอย่าตกใจนะครับ นี่ โอเค ครับ ตอนนี้เราจะใช้ Smudge Tool นะครับ เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ดูการ นี่เห็นไหมครับ มีความแตกต่างมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ Copy Layer นี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ปิดไปก่อน แล้วเราจะทำการนะครับ เปลี่ยน นี้นะครับ ทำให้ภาพ มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เราจะทำการ นี่นะครับ เปลี่ยนแปลง ตำแหน่งนะครับแปลงตำแหน่ง เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองโอเคไปก่อนครับ อันนี้ก็ เราลองลดนะครับลด นี่ พอลดปุ๊บมันก็จะมี เมื่อกี้ภาพบนกบภาพแรกนะครับ ทำให้ไม่เห็น รายละเอียดตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ใช้ตัว บัตรนะครับ Mixer Brush Tool มาช่วยสร้างสีสันนะครับ ก็ ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็ทำการ Copy ได้นะครับเก็บไว้ก่อน ครับ จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมานะครับ นี้เดี๋ยวเราจะลองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ งานก็จะเริ่มมี อะไรมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ลองเปลี่ยน อันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้อันนี้นะครับเพราะว่ามันดู ค่อนข้าง รุนแรงนะครับ นี่ครับ หรือถ้า ถ้าใช่ก็เอานะครับ เราก็จะใช้วิธีนี่ครับ ถ้าดูแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ ใช้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรานี่ก่อน นี่ครับ ก็ดูนะครับ เราอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรา อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เปิด เปิดส่วนนี้นะครับ จะได้จะได้เห็น อย่างนี้นะครับ ให้ได้ดู ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เยอะไปครับเยอะไป เอาน้อยๆนะครับน้อยๆอ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดรู้สึก ชัดเกินไปเราก็ กลับได้นะครับ ให้ดูเหมือนว่า ไม่ต้องชัดมากนะครับ นี่ งี้ดีกว่านะครับ จะได้ไม่ดูหลอนมากนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาด้านบนออกไปหน่อยนะครับ ลดความ น่ากลัวลงนิดนึงนะครับ ต้องขยับอาจจะต้องขยับนะ ตรง เส้นเหล่านี้เราก็ทำการ ปรับเพิ่มได้ครับ การลบไปครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มน้ำหนักให้กับภาพ ตอนนี้นะครับ นี่พอเพิ่มปุ๊บมันก็จะมีอะไร ชัดขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งดูแบบ เป็นคล้ายๆแนวแอบสแต็กนะครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรา ช่วยเรื่องของอความอิ่มของสีนะครับ ค่อนข้างที่จะ เราจะเอาตรงนี้มาช่วยก็ได้นะครับ ก็จะสร้าง สร้างแนวสีต่างๆนะครับ ตามชอบใจนะครับ ถ้าจัดไปก็ เอาลงครับ นี่แล้ว ใส่ไบเน็ตสักหน่อยนะครับ ลด หรือว่าเพิ่มดีเพิ่มดีกว่านะครับ คอนทราสต์ คอนคอนทราสต์นี่จะทำให้ งานดู แน่นขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง ลองดูนะครับลองดู ใช้บัตรนะครับ สร้างแนว อืม ก็ไม่เลวนะครับ เดี๋ยว ปรับเป็นร้อยดีกว่า นี่ครับ ดู ดูให้มันมี เรื่องราวมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเฟดขอบนะครับ เอาสัก น้อยๆดูก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ปรับไปนะครับ อันนี้เรา ใช้เครื่องมือนี้มันจะปรับกลับไปกลับมาได้ แต่ถ้าถ้าใช้ History Brush Tool นะครับ มันจะจัดการได้ครั้งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เก็บไว้ก็ได้ครับไม่ต้องเอาแค่ฝั่งเดียวพอ อะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันดูมี เรื่องราวเพิ่มขึ้นนะครับ มีสี อันนี้มันโทนเขียวนะครับ เราก็ปาดสี ตรงข้ามเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเกิด การคอนทราสต์ต่อสู้กันนะครับ ตอนนี้ก็ ครับ ลอง ดูนะครับ อืม นี่นะนี่ก็เป็นผลงานจากเครื่องมือนะครับ Smudge Tool นะครับ เพียงแค่ หนึ่ง ปาดเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ตัว Blending Mode นะครับ เจ้าเก่านะครับ มาช่วยทำให้เกิดเรื่องราวสีสัน ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้น้องๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียในการ ทำงานนะครับ เผื่อน้องๆจะได้ เป็นแนวทางในการนำไปใช้ สร้างสรรค์งานอื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นให้น้องๆติดตามกันได้ครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ